สวัสดีเช้าวันศุกร์ค่ะ วันนี้วันศุกร์เนาะก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีแต่ความสุข ขับรถออกจากบ้านก็ขอให้รถโล่งโปร่งสบายนะคะ ถึงที่ทำงานก็เจอแต่เพื่อนร่วมงานที่ส่งพลังงานดีๆให้กันยิ้มแย้มแจ่มใส วันนี้ประชุมก็ขอให้ทุกอย่างโล่งโปร่งสบาย ออเดอร์ปังๆกันทุกคนนะคะ ก็จะบอกว่าคนที่ออกไปทำงานข้างนอกค่ะ ก็จะแบบว่ายังมีปัญหานู่นนี่นั่นเนาะก็ขอให้ทุกคนนะคะ ส่งจิตส่งใจก่อนที่จะไปทำงานตอนเช้าก่อนจะออกจากบ้านเนาะก็คุยกับข้างในตัวเอง คุยกับนางฟ้า น้อยๆน้อยๆใหญ่ๆของตัวเองนี่แหละค่ะ คุยว่า เช้าเนี้ยนะ ฉันจะออกจากบ้านขอให้ฉันเจอเรื่องราวดีๆนะคะ คุณสั่งไปเลยค่ะ คุณสั่งจักรวาลให้ทำงานแทนคุณนะคะ อะไรยากๆอะค่ะ ขอให้ท่านประทานให้คุณเนาะอะไรง่ายๆค่ะ ชิลๆนั่งสวยๆคอยรับออเดอร์เนี่ยขอให้เป็นคุณ อันนี้ที่พี่พูดอะเพราะพี่อะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะไม่ต้องเครียดไม่ต้องทุกข์ เราอยู่บนโลกใบนี้ค่ะ มันเป็นโลกแบบว่า แค่แบบว่า หนังเรื่องนึงละครเรื่องนึงเนาะมันเดี๋ยวมันก็จบอะเราก็ทำวันนี้ให้มีความสุขอะไรที่มันยากๆที่เข้ามาทดสอบเราเนี่ย มันคือแบบทดสอบที่แบบเหมือนใช้หัวสมองเราคิดใช่ไหมเดี๋ยวมันก็ผ่านไปใช่ไหมแต่วิธีที่มันไม่ต้องคิดและไม่ต้องเหนื่อยมากคือเราคุยกับข้างบนเราเลยค่ะจักรวาลกับนางฟ้าของเราเนี่ยค่ะ เขาก็จะอยู่บนหัวเราเนี่ยคอยดูแล take care เราอะถ้าเรานึกถึงเขานะเขาจะอยู่กับเราตลอดเวลาอะไรนึกอะไรไม่ออกอะก็คิดเลย ก็คิดถึงนางฟ้าที่อยู่กับเราเนี่ย เขาเก่งมากอัจฉริยะมากนะคะเนี่ยมันก็คือพระเจ้าในตัวเราอะค่ะ อีกองค์หนึ่งนะคะอันนี้พี่พูดอะเพราะพี่รู้สึกว่า เราอะก็เป็นแบบนั้นเคยไหมสังเกตไหมว่าเวลาที่เรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วนะจะไม่ไหวแล้วนะจะตันแล้วนะแต่พอเรานั่งคุยกับตัวเองอะค่ะคุยกับตัวเองสักพักหนึ่งอะเรารู้สึกว่าเรามีพลังมากขึ้นเรามี energy ข้างในนะแล้วเราก็จะมีความคิด ผ่านตรงนั้นมันไปได้อะอันเนี้ยพี่ถึงบอกว่ามันมีจริงนะอยากจะบอกกับทุกคนแบบนั้นเนาะ แล้วเวลาแบบว่าไปทำงานข้างนอกบ้านอะไปทำงานแบบว่าอย่างเพื่อนพี่อะเขาเป็นผู้จัดการเลยนะเป็นผู้จัดการแบบแต่ผู้จัดการต้องทำทุกอย่างอะทำตั้งแต่ข้างล่างจนบริหารน่ะแล้วพี่ก็รู้สึกว่านางอะเป็นคนเก่งมากบางทีการที่เราเก่งมากอะเราเก่งมากแล้วเรารู้สึกว่าเราทำเป็นทุกอย่างเนี่ย ข้างบนอะเขาก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเธอเก่งใช่ไหมฉันก็เลยส่งอะไรยากๆให้เธอมาแก้ไงเพราะเธอเก่งอันนี้เราก็เลยจะบอกทุกคนว่าเอาใหม่ใช่เธอเก่งตอนนี้แต่เธอต้องมาเก่งทางนี้แล้วนะทางขอทางสั่งแล้วนะเธอก็สั่งข้างในเลยค่ะเนี่ย ฉันน่ะเป็นคนที่เก่งมาก perfect มากปัญญาฉันเลิศมากฉันต้องการ partner ลูกน้องดีๆเข้ามาช่วยฉันช่วยเข้ามา support งานฉันขอให้เขาเก่งเท่าฉันแล้วขอให้เขามีจิตใจที่แบบ สามารถที่จะคุยกับเราได้ แบบสัมพันธ์ด้วยกันที่ดีอะไรเงี้ยค่ะมีพลังงานดีๆให้กัน คุณก็จะเขาก็จะทำงานหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุดคุณก็แค่เป็นแบ็คให้เขาข้างหลังอะค่ะ พี่ว่ามันสั่งได้นะเวลาพี่เจอลูกค้าหรืออะไรเงี้ยพี่ก็จะบอกขอให้เจอลูกค้าดีๆคุยกันแล้วสบายใจโล่งโปร่งสบายอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดสินไม่สัมพันธ์กันมาเจอกันเดี๋ยวมันมีเรื่องราวเดี๋ยวมันก็ไปเองก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่อย่ากระทบกระทั่งกันพี่เวลาพี่ตอนที่พี่ทำงานพี่ก็จะเป็นแบบนี้นะพี่ก็จะพูดแบบนี้แหละ เนาะแล้วอะไรที่มันไม่สบายใจอ่ะก็อย่าฝืนถามว่า ไม่มีใครตายหรอก ไม่มีใครตายเพราะปัญหาอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยๆแก้ค่ะเราก็พูดความจริงไปว่ามันเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ย เดี๋ยวเขาเข้าใจเองอะไรเงี้ยค่ะก็เลยจะบอกว่าบางทีเราก็ต้องใช้กำลังภายในเนาะอะไรที่มันยากๆก็คุยกับข้างบนให้เขาข้างบนเขาช่วยอะค่ะเราจะได้ง่ายๆเราจะได้ยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรเงี้ย พี่เมื่อก่อนพี่ทำงานใช่ไหมแล้ววันนึงพี่รู้สึกว่า เนี่ยไม่อยากทำงานแล้วอ่ะ มันถึงวัยที่รู้สึกว่า หนูขอได้ไหม หนูขอแบบวันๆหนูขอแค่นั่งสมาธิเดี๋ยวหนูจะนั่งสมาธินะเดี๋ยวหนูจะนั่งสมาธินะปฏิบัตินะแล้วหนูก็ขอให้หนูได้ออกกำลังกายนะ เนี่ยคือเราสั่งตัวเองทุกวันอ่ะสั่งช่วงที่แบบว่า ตอนนั้นทำงานอยู่นะแต่ก็พูดทุกวันอ่ะพูดจนวันหนึ่งอ่ะมันก็ได้อย่างนั้นอ่ะมันก็ได้อย่างนั้นอย่างที่เราปรารถนาแต่เราก็อย่าละเลยที่เราพูดนะคะมันคือสัจจะนะอันนี้ก็คือแบบว่า พี่กำลังศึกษาสัจธรรมทั้งทางโลกและทางธรรมนะเมื่อก่อนพี่ก็เข้าวัดเข้าวาพี่ก็เข้าใจละคนเราต้องมีสัจจะนะพูดอะไรก็ต้องทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนเราเกิดมาทั้งทีค่ะพี่ก็รู้สึกว่าเกิดมาทั้งทีมันต้องเอาดีให้ได้สิอะไรเงี้ยแล้วอะไรล่ะมันคือทางดี ที่เราชอบเราถนัดอันเนี้ยเราต้องคุยกับตัวเองนะคะไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวเราหรอกเราก็นั่งสมาธิปฏิบัติเดี๋ยวจะรู้คำตอบเองหรือถ้าไม่รู้จริงๆก็สักวันหนึ่งก็ขอครูขอข้างในเราค่ะขอให้เจอครูบาอาจารย์สมัยนี้มันง่ายมากพี่ก็เจอครูบาอาจารย์หรือผู้รู้ใน YouTube นี่แหละ เราเล่นใช่ไหมเดี๋ยวมันก็เด้งมานั่นแหละค่ะเขาเป็นครูให้เราแล้วเราก็จะเจอแสงสว่าง เราก็จะมีปัญญาเขาจะมาตอบเราได้นะอันนี้พี่พูดบางคนอาจจะว่าพี่บ้าเพ้อเจ้อนะแต่ที่พี่พูดเนี่ยพี่อยากจะมาแบ่งปันเนาะความสุขที่เราอยู่ณวันนี้ค่ะคือแรงอธิษฐานที่คุณขอพูดกับข้างในคุณคุณถึงมาอยู่ตรงนี้ได้เนาะ ลองไปถามตัวเองดูสิทุกวันนี้งานคุณยากเพราะอะไรเพราะคุณน่ะบอกกับตัวเองว่าฉันน่ะเก่งฉันสุดยอดฉัน perfect ใช่ไหมแต่คุณลืมอธิษฐานว่าขอให้ที่ ความเก่งของคุณนะคะ ให้มันโล่งโปร่งสบายไงอันนี้พี่ความรู้สึกพี่นะอันนี้เรามาแชร์กันนะพี่พูดผิดพูดถูกเรามา บอกกันได้นะแบบเราเป็นพี่มาเล่านะพี่อยากแบ่งปันพี่อยากส่งพลังงานดีๆ ออกไปเนาะเราทั้งคู่อะค่ะไม่มีอะไรบังเอิญที่เรามาเจอกันเนาะ จะบอกว่าบางทีเรารู้สึกว่าเราเก่งอ่ะเราทำอันนี้เก่งมากเลยเราก็จะบอกเราเก่งเราเก่งเราเก่งข้างบนเขาได้ยินไงเขาก็ส่งอะไรที่มันยากๆมาให้เธอแก้ไขเพราะเธอเก่งไงใช่ไหมอันนี้พี่คิดแบบนี้นะแต่ถ้าเธอพูดว่าแต่ฉันอยากให้คนมาช่วยฉันนะฉันอยากให้คนมา support นะฉันอยากโล่งโปร่งสบายแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอยากได้อะไรอะค่ะพูดเลยอันนี้พี่ก็รู้สึกว่าพี่ได้แบบนั้นพี่ถึงกล้าพูดถ้าพี่ไม่ได้พี่ก็ไม่พูดนะแต่ถามว่าสิ่งที่เราจะได้ค่ะเราก็ต้องปฏิบัติด้วยอันดับแรกเราก็ต้องนั่งสมาธินั่งสมาธิเพื่อเชื่อมกับข้างในของเราอะค่ะเชื่อมกับพระเจ้าของเราข้างในนะใครจะเรียกอะไรพี่ไม่รู้พี่ก็เรียกว่าส่วนพี่นั่งพี่ก็จะเรียกว่าเทพธิดาแห่งความสุขพี่ของพี่นะแต่พี่ไม่รู้ของพวกคุณอะไรอันนี้คุณต้องไปตั้งชื่อกันเองหรือคุณต้องไปหากันเองนะใครที่เข้าใจอ่ะก็จะเข้าใจที่พี่พูดนะคนที่ยังไม่เข้าใจก็ยังงงๆอยู่วันหนึ่งคุณก็จะมาเข้าใจสิ่งที่พี่พูดนะ <laughs>
Look,
อะไร
you not drink your water.
นี่ค่ะ <laughs> ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ <laughs> เราก็ขอนะขอให้มีคนมาสนับสนุนอย่างเป็นทางการให้เรานะคะให้อยู่ด้วยกันแล้วโล่งโปร่งสบายนะคะอ้าวเราก็ไม่รู้หรอกวันหนึ่งก็จะมาทางไหนนะเราก็ถามว่ามาแล้วใช่ไหม ขอให้บอกฉันทีอะไรเงี้ยบางทีมันก็มาหลายคนเราก็ไม่รู้คนไหนเป็นคนไหนใช่ไหมเราก็ต้องเลือกดีๆใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างค่ะอยู่ที่เราขออยู่ที่เราบอกอันเนี้ยมันเรื่องจริงนะคะ พี่ก็ อยากให้ทุกคนมีความสุขนะอยากให้ทุกคนใช้ชีวิตแบบง่ายๆใช้ชีวิตแบบสนุกสนุกบนโลกใบนี้ค่ะมันไม่ได้มีอะไรยากนะแต่ถามว่าความกังวลอ่ะมันยังมีอยู่เราก็ทำหน้าที่ปัจจุบันอ่ะที่เราทำอยู่ให้ดีที่สุดเนาะทำให้ดีที่สุด และทำให้มีความสุขสนุกกับมันอ่ะตอนนี้กำลังเครียดกับงานใช่ไหมคุณก็เปลี่ยนความคิดว่าขอให้ฉันมีความสุขสนุกกับงานนะขอให้เจอเรื่องดีๆนะเดี๋ยวงานมันก็สนุกค่ะพอสนุกแล้วโล่งๆโปร่งสบายคุณมีเวลา ก่อนนอนสัก5นาที10นาที20นาทีคุณก็ลองนั่งสมาธิดูนะคะลองเชื่อมกับข้างในของคุณดูค่ะแล้วอะไรที่มันไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้มันง่ายมากอ่ะ มันก็ไม่ได้ ทุกอย่างมันต้องปฏิบัตินะเช้าเย็นเช้าเย็นอ่ะคุณทำไปเลย5นาที10นาทีมุดคุณนั่งเสร็จคุณนั่งประมาณ5นาที10นาทีคุณมีไอเดียอะไรปุ๊บเนี่ยคุณเอามาเขียนเลยนะคุณรู้สึกว่าคุณอยากคุณเขียนคุณกลับไปนั่งอีกก็ได้คุณก็จะได้รับพลังงานดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องไปนั่งนานอ่ะถ้าเท่าไหนที่รู้สึกว่าอยากนั่งนานๆสักชั่วโมง2ชั่วโมงอ่ะถ้ามีเวลานั่งได้ก็ดีนะคะ ยิ่งมีพลังงานดีๆยิ่งคุณมีคลื่น แสงดีๆชีวิตคุณก็จะดีขึ้นคุณก็จะมีปัญญามากขึ้นคุณได้เชื่อมกับข้างในคุณนะอันนี้ที่พี่พูดอ่ะ อย่าหาพี่บ้านะแต่พี่รู้สึกว่าพี่ทำแล้วมีความสุขพี่อยากมาแบ่งปันพี่อยากมาแบ่งปันจริงๆมันไม่ดีพี่ไม่พูดหรอก เนาะแต่ว่า ถ้าใครยังไม่เข้าใจอะไรส่งข้อความมาถามได้เราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ เราแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กันเนาะเกิดมาทั้งทีก็เอาดีให้ได้นะพี่ก็รู้สึกแบบนี้พี่ก็อยากจะเป็นคนดีเพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะแล้วก็รู้สึกว่าอยากมอบความรักจริงๆนะคะรักที่แบบว่าเนาะก็อยากรักบริสุทธิ์อะอยากรักผู้คนจริงๆนะแล้วแบ่งปันกันเนาะเราอยู่บนโลกใบนี้อะเดี๋ยวก็ตายจากกันแล้วเนาะก็ทำแต่เรื่องราวดีๆนะรักๆนะคะมีอะไรก็ ส่งความรักให้กันนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ